นี้มีกล้วยเชื่อมเป็นของหวานที่บ้านนะครับ โดยซังกุง
กลัวกล้วยเจ้าของ
นะแล้วก็กล้วยก็ นะพวกเราอยู่บ้านด้วย <laughs> นะครับ ดอกไม้ก็อยู่บ้านนะครับ นะดอกไม้ประดับประดาสวยงาม ใบตองก็อยู่บ้านนะครับ จากสวนที่บ้านนะครับ อันนี้ก็จากสวนที่บ้านเห็นไหมมีการประดับสวยงาม เวลาเราจะกินเราต้องมีความสวยงามแบบนี้นะทุกคนนะครับ สวยไหมสวยไหม นะครับ รสชาติไม่ต้องพูดถึงนะครับ น้ำตาลดีนะไม่ได้ผลิตเองนะครับ นี่คือเรารีวิวเลย 360 องศานะกับกล้วยของเรา นะ เป็นเขาเรียกว่ากล้วยเชื่อมนะครับ ทำเองนะครับ เราไม่ต้องซื้อร้านนะไม่งอร้านครับ สะอาดสะอ้านเนาะแล้วก็ วัตถุดิบก็จากที่บ้านทั้งหมดนะครับเห็นไหมอันนี้รีวิว รอบๆเลย สวยเลยเห็นไหมโอ้น่ากินมากเลย นะครับเห็นไหมเราใช้เวลาเพียงแค่40นาทีก็ได้กินละนะครับ กล้วยเชื่อมแซ่บๆแซ่บๆนะครับมา เดี๋ยวเราไปดูเนื้อมันใกล้ๆนะครับ โอ้โห นะครับ คุณภาพกล้องไม่ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆมันสวยอยู่นะคุณภาพกล้องไม่ได้ แต่ว่า อันคุณภาพอาหารได้อยู่นะครับนี่เราก็กินกับอะไร โอเลี้ยง นมชมพูนะ หน้าตาไม่ให้แต่กินนมชมพูนะครับ เป็นยังไงครับทุกคน มีใครรู้สึกว่าอุ้ยน่ากินอยากกินหลายนะก็พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยเนาะผู้ใดอยากกินพิมพ์คอมเมนต์มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง น่ากิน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  พิมพ์คอมเมนต์มานะถ้าใครอยากกินนะ นี่ สามารถทำกินเองได้ที่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารง่ายๆก็สามารถทำกินเองได้นะครับ ทุกคน